ท่านสาธุชนมทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิณฑษสมนีนทุกท่านสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม2527ั25การป่วยไข้มาสมบายผมยังเป็นปกติเมื่อเช้านี่หมอให้น้ำเกลือเป็น1 4 0 0 แต่ว่าการทางร่างกายยังโรเรอยู่มากวันนี้ถ้ามีการข่าวสเสลดแกรมเอมไอก็ต้องขออภัยด้วยว่ายังอยู่ในระหว่างการป่วยไข้ามาสบายแต่ก็พูดวันนี้ก็ขอเล่าเรื่องความบ้าของผมต่อไปแต่ว่าวันนี้จะเป็นการบ้าเรื่องแรกอยู่เรเนียม ความจริงแร่ยูเรเนียมนี่ผมก็ไม่เคยสนใจว่าในประเทศไทยจะมีจะไม่มีแต่ความจริงครับพยากรต่างๆเนี่ยผมไม่เคยสนใจเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทําจิตมีกังวลแต่ว่าถ้ามีอะไรกระทบใจเข้าหน่อยหนึ่งใจมันก็รู้เขาัน,ปนงปฏิบอตการอย่างนี้บรรดาเพื่อนบิณฑษ์สมณีนวรดาญาโยมพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่าเราดีเลิศประเสริฐแล้วความรู้สึกหรือว,ว่าคำว่าทิิจกุญานที่เราได้ได้กันนี่มันเป็นเศษผงผงเล็กๆที่พระอรหันต์ท่านได้เท่านั้นแต่ก็ยังดีถึงไม้ว่าเราจะมีความรู้อย่างเป็ด <c oughs> เปดสำหรับเป็ดที่บินได้เดินได้ดำน้ำได้ไว่ายน้ำได้ ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกหรือว่าเป็ดที่เขาทำหลอกไว้ยังไงยังไงก็ยังรู้จักคำว่าเดินไปยังไงไว่ายน้ำไปยังไงดำน้ำดำน้ำไม่หมดตัวจุ่มแค่หัวก็ถือว่าเป็นการดำน้ำ <c oughs> บินก็ได้ถึงบินสูงไม่ได้ก็รู้จักการบินร้องเสียงจะไม่ดังก็จะรู้จักการร้อง ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกเนือเป็ดเป็ดปูนพลาสะเตอร์เป็ดปูนซีเมนต์เนือเป็ดแกะสลักด้วยไม้ซึ่งใช้อะไรไม่ได้เลยกรวงความเมตตาฝึกทิศกุยยนของพวกเราค่อยๆทำไปอย่าประมาทจงคิดว่าความดีเราดีเสร็จแล้วไม่ถูกต้องถ้าว่าท่านจะถามว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้ยังไง ความจริงผมอยากจะพูดให้ฟังอยากจะบารบความจริงว่าพวกท่านเนี่ยท่านรดญาติโยมทั้งหลายนะี่เก่งกว่าผมมากการฝึกวิชานี้มาจากหลวงพ่อปานแต่ความจริงวิชานี้จริงๆนะครับผมเริ่มได้มาตั้งแต่ปรศตั้งแต่อายุเจ็ดปีเจปีเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นมันจะถูกต้องตรงตามความเป็นจริง แล้วก็ไปนอนบ้านไหนขึ้นแรกจะพบว่าคนบ้านนี้ตายไปแล้วกี่คนแล้วทรัพย์สมบัติมีที่ไหนอะไรบ้างที่มีความสำคัญแต่ที่รู้นี่ผมก็ไม่ไม่ทำให้รู้มันรู้ขึ้นมาเฉยๆสำหรับคนตายเวลากลางคืนเขามาแสดงตัวให้ปรากฏดดเขาก็บอกเขาชื่อนั้นชื่อน,นี้เป็นอะไรเขาเจ้าของบ้าน แล้วก็บอกฐานะความเป็นอยู่บอกทรัพย์สินที่เขายังให้ไว้ไม่หมดลูกหลานยังไม่ทราบบอกให้บอกด้วยนี่มันก็เป็นความรู้สึกแต่ว่าถ้าคนที่ตายไปแล้วเขาแสดงภาพให้ปรากฏผมก็ไม่ทราบว่าได้มาจากอะไร <c oughs> แต่เหตุที่เพิ่งทราบในชาตินี้คือว่าท่านแม่บังคับให้ภาวนาว่าพุโทโธก่อนหลับ ก่อนที่จะหลับจริงๆอย่างน้อยแต่ว่าให้ท่านฟังสามครั้งแล้ต่อมาเมื่อโตขึ้นมาแล้วเป็นพระผมก็ใช้อารมณ์สมาธิแบบหนึ่งคือว่าผมจับพระพุทธร,รูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ที่เราความมีความพอใจนั่งก็ดีเดินก็ดีนอนก็ดียืนก็ดีเห็นอยู่ในอกเสมอ เวลาเดินไปไหนผมก,ก็บังคับให้จิตเห็นภาพพระพุทธรูปในอกแล้วจะไปไหนทาอะไรก็ตามเถ้าว่างจะภารกิจนิดเดียวจิตผมก,ก็เห็นภาพพระพุทธรูปในอกแล้วต่อมาก็เห็นพระพุทธรูปในสมองอีกองหนึ่งก็เห็นไว้เป็นปกติตอนนี้มีความสําคัญว่าถ้าใครก็พูดอะไรขึ้นมาภาพนั้นจะปรากฏกับจิตทันที ถ้าถ้าทอยานจะถามว่าตั้งเวลาไว้เท่าไหร่การเห็นภาพพุทธรูปก็ตั้งเวลาผมตั้งเวลาไว้เฉพาะที่ว่างว่างจากการงานต่างๆของจิตผะม,มันเห็นไปอตัตโนมัติถ้าว่างจากภารกิจอย่างอื่นมันจะเห็นภาพพุทธรูปเข้ามาทันทีถ้าเดินไปไหนอันนี้บังคับจริงบังคับเลยหเห็นตลอดเวลาจนกว่าจะเข้าถึงที่ <c oughs> การทำอย่างนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึกตามเสียงเขาพูดใครพูดว่ายัางไงแล้วก็สงสัยบางทีไม่สงสัยเห็นภาพนั้นเลยอันนี้ก็เป็นมาตั้งแต่เด็กจากเด็กถึงความเป็นพระแต่ก็จงอย่านึกว่าเลิศหรือประเสริฐอย่างครับเป็นชั้นอรุบาลเท่านั้นความดีน,นี่มันจะสลายตัวเมื่อไรก็ไม่ทราบ แล้วต่อมาเรื่องน้พูดของแร่ยูเรเนียมผมก็จำพอสอไม่ได้ถ้าจำได้ก็ไปถามเจ้ากรมเสริมท่านดูว่าพอสอเท่าไหร่ก็ไม่ทราบท่านเอาถ้อยคำของพระองค์หนึ่งมาบอกว่าที่ลำปางมีแร่ยูเรเนียมถ้าก็แผนที่มาให้ดูไอ้เรื่องแผนที่แผนทางนี่ผมไม่เข้าใจในะมันเลย ผมไม่สนใจก็เลยบอกเท่าว่าเอางี้ก็เลยกันพอท่านพูดความรู้สึกมันก็เกิดว่าที่ภูเขาลูกนี้มันมีสองจุดแต่ว่าสองจุดนี้มีปริมาณไม่สูงแต่อยู่ตื่นถ้าเจาะขุดลงไปจะจะไม่ลึกถ้าเอาเครื่องวัดไปทางเครื่องบินเครื่องวัดจะสั่นมากเพราะมันอยู่ตื่นอีกถึงจุดนี้ปริมาณมันมากเกรดเหมือนกัน แต่มันอยู่ลึกเครื่องวัดเข็มแยสันน้อยๆผมก็ไม่รู้เขาวัดกันด้วยอะไรความรู้สึกมันบอกเป็นเข็มๆผมบอกท่านแล้วผมก็ไม่เช่นแน่ใจเลยแต่ว่าผมมั่นใจว่าความรู้สึกเป็นยังไงผมบอกตามนั้นผิดก็ผิดถูกก็ถูกผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกผมนึกว่าท่านจะกลมเสริมท่านจะไม่ไปรุ่งขึ้นตอนเย็นท่านกลับมาบอกไปแล้วครับ แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆผมก็เลยมีความมั่นใจว่าโอ๋หนอความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานนี่มีคุณมีประโยชน์มากต่อมาก็คุยกันทังเรื่องเวลาแรกอยู่เลเนี่ยมีที่ไหนบ้างผมก็เรียนทราบว่าเอานี้ดีกว่ารู้แค่นั้นยังไงเราก็ทําไม่ได้เพราะเราจะไม่ทราบว่าใครเรียกหรือไล่อยู่ใน,นคําไ,ได้ ต่อมากลับมาถึงวัดเรื่องต่างๆนี่คุณทั้งหลายถ้ามันสะดุดนิดเดียวจิตมันมีสภาพจำมันจิตจำมันได้ผมนั้นเลิกจำแต่มันจะจำของมันก็เป็นอันว่าเมื่อมาถึงวัดอารมณ์เดิมอย่างมันมันค้างอยู่พออารมณ์สงัดใจสบายไม่ใช่นั่งสมาธินะครับ คือนั่งเล่นเล่นลมพัดเย็นเย็นใต้ต้นสตือก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าแร่ยูเรเนียมมีที่ไหนบ้างเวลานั้นมันมีความรู้สึกเฉพาะจุดใหญ่ๆจริงๆปริมาณสูงมากมีถึง16จุดในประเทศไทยแล้วก็สาบอารมณ์จิตก็บอกเป็นการระจุดย่อยๆยังมีอีกเยอะ,อยยอะแต่ก็เลยขี้เกียจจะรู้ ถ้ารู้ไปมันก็แค่นั้นแหละก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรคือคาไม่มีประโยชน์หมไมความผมไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมเอามาไม่ได้และคนไทยที่มีความสามารถผมก็ยังไม่ทราบว่าใครแต่ต้องมีแน่ปีนั้นจำได้ปีที่รู้หนักที่รู้ว่าไลจูลเรียมมีมากคงจะเป็นพศ2516หรือมั้ง ผมจนประจำวันเวลารู้ไม่ได้ไม่ได้จำแต่ว่าเมื่อปีพศ .2516 ความมุ่นวายเกิดขึ้นภายในกรุงเทพ <c oughs> ผมก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคิดว่าในประเทศไทยนี่มีใครบ้างไหมที่เขามีความสามารถดึงแรกอยู่เรเนียมถ้ามีก็จะดีมาก ความจริงผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะพบคนที่มีความรู้ความสามารถ <c oughs> เรื่องเอาแร่ยูเรเนียมขึ้นมาใช้แล้วนึกในใจว่าถ้ามีจริงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดนใจบุคคลนั้นมาพบภายในสามวันแต่ก็ไวเรื่องน้าสัจจัน์วันที่สามก็นอนเล่นลมพัดเย็ยนๆใต้ต้นสตือเหมือนกัน เวลาเน่กนกระแสไฟฟ้ามันก็มีดอกแดกดอกแดกก็กวันเขาไม่ข่อยจ่ายจายกลางคืนเป็นต้น <c oughs> แล้วก็กําลังกระแสไฟฟ้าก็น,น้อยเราก็ต้องไปพักอาศัยลมธรรมชาติโคนต้นไม้ไปสบายก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณจะไม่ถึง40่สิบผู้เราขาวหน้าตาดีนั่งรถเมย์ผ่านมา ว่ารถเมย์มาถึงวัดหลังวัดทัางก็ลงลงแล้วก็เดินเข้ามาความจริงคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยมาท่านหน้าตาท่านดีอธัธยาศัยก็ดีมากเป็นคนนิ่มโนลน่ารัก <c oughs> พูดจาก,ก็ดีคุยไปพุยมาผมก็สงสัยในท่านว่าท่านผู้นี้เป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อนและมาก็ไม่แสดงว่าจะมีธุระอะไรสักอย่างมาคุยเฉย ก็เลยสงสัยว่าคนนี้จะมีความรู้สึกมีความสามารถน้งแร่ยูเรเนียมไหมก็ถามท่านทว่าท่านเคยศึกษาเรื่องนําแร่ยูเรเนียมขึ้นมาจากพื้นดินไหมพอพูดเรื่องแร่ท่านบอกโอ้หลวงพ่อครับผมเรียนเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศแร่ทุกประเภทพวกมีความเข้าใจพมกศึกษาเรื่องแร่สําหรับแร่ยูเรเนียมเนี่เอาขึ้นมาได้แน่ครับ เอาขึ้นมาได้แน่แล้วมีประโยชน์ผมสามารถขึ้นมาได้เพราะว่าผมเรียนแล้วก็ฝึกเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศรวมความท่านทั้งเรียนท่านทัน้งฝึกถ้ามีความมั่นใจแต่ท้างบอกว่าถ้าจะนําขึ้นมาต้องเพิ่มค่ากระแสไฟฟ้ากําลังไฟฟ้ามากกว่านี้ครับเพราะกำลังไฟฟ้าเท่านี้ไม่พอใช้ต้องใช้กระแสฟ้าจิงเป็นจังหวะจังหวะให้รังสีมาห่อตัว ผมก็ขอพูดทิ้งไว้ตรงนี้ <c oughs> เป็นั้นว่าก็ปลื้มใจว่าเอประเทศเราคนที่มีความสามารถยังมีอยู่ฉะนั้นในเมื่อโอกาสดีจังหวะถึงการเวลาเข้ามาถึงแร่ยูเรเนียมคนทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากหลังจากนั้นต่อมาถอยหลังจากนี้จะพศออ2527ไปประมาณสองสามปี <c oughs> ผมก็จําไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยสบายร่างกายมันก็สุดโวมป่วยๆนั่งรับแขกบันนั้นเป็นการบางเอื่นญาติโยมพุทธบริษัทไม่ค่อยจะมีใครมามีญาติโยมผู้ใหญ่คือผู้เท่ามาสามสี่คนแล้วก็เดินทางกลับแต่ว่าท่านผู้เท่าสามสี่คนจะกลับก็มีวันเด็กสาวๆเธอหน้าตายอย่างสาวแต่งานแล้วยังก็ไม่ทราบ เธอบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาจุฬาลงกรณ์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่หรือไม่ใช่เป็นคําบอกเล่าของเธอเรื่องคนนี้ผมขี้เกียจสงสัยเธอว่ายัางไงก็ว่าตามนั้นเธอมาถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะพูดเก่งน่ารักในประเทศไทยมีแล่อยู่รนนีมไหมก็บอกเธอว่าฉันไม่ได้สํารวจละเอียด แค่กระทบใจเท่านั้นทราบว่าแหล่งใหญ่ๆของเรามีมีสิบหกแห่ง <c oughs> และก็เป็นแร่ยูเรเนียมที่มีคุณภาพสูงกว่าต่างประเทศเขาแล้วเธอก็ถามต่อไปว่าที่หลังจังหวัดอุทัยนี่มีเมนุพ่อตอนนี้ผมก็เล่นเพลงเดาผมก็ถามว่าหนู คณะของหนูห้าหกคนเนี่ยไปพบมาแล้วใช่ไหมที่หลังจังหวัดอุทยัยโอเต้ก็พากระหรับบอกใช่เจ้าการถามว่าหลวงพ่อทำไมจึงรู้ก็เลยบอกหลวงพ่อก็คุ้นแก่ก็เดาๆถ้าเธอปร,รบที่ไหน,สนแสดงว่าเธอไปมาแล้วจากที่นั่นแกบอกก็บอกว่าไปมาแล้วก็เลยยอมรับแกว่าในป่าหลังจังหวัดอุทัยออกไปที่มันหมายงว่าถึงไม่น้ำเมือยกันเลยนะ พุ่งตรงไปนี่หรืออาจจะใกล้เมืองกาญก็ได้มียอรยูเรเนียมขนาดหนักเป็นปริมาณสูงกว่าที่อื่นและเกรดดีมากกรงความว่าผมพูดเรื่องนี้นะไอ้นี่มนันเป็นความบ้าส่วนหนึ่งแต่บ้านลับๆไม่มีใครเขาว่าบ้ามากๆม,ม,มันก็บ้านน้ามันเพราะบ้านน้ามันนี่ผมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ลงเป็นหนังสือเลยบ้ายาวไปหน่อย <c oughs> บ้าไกลบ้ายาวบ้าไปมีปริมาณสูงแต่ก็ไม่เป็นไรพอพอสองพันห้าร้อยี่สี่ผมก็เลิกบ้าหยุดการบ้าแต่ผมก็มาบ้ากะตุ้มกะติมก็ตุ้มกะติมเรือ่องแรกอยู่เรือเนี่ยแล้วต่อมาก็เรื่องทอง นี่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆอย่างอื่นผมไม่มีความรู้กับเขาพวกแร่ต่างๆมันมีค่ายัางไงผมไม่รู้อ่ะถ้าให้ผมไปกุดแร่ผมก็เสียแรงเปล่าทั้งนี้เพราะอะไรผมไม่รู้ค่าของแร่มันเหมือนกับไก่ไม่รู้ค่าของเพชรละพลอยเห็นก็เป็นหินธรรมดาแต่สิ่งที่ผมสนใจมากก็คือทองคําธรรมชาติ หรือทองคำที่เขาถลุงหลอมแล้วแต่ว่าทำเป็นสร้อยหรือไม่ทำก็าตามว่าในพื้นบีพบภายใต้แผ่นดินของเมืองไทยเนี่ยมีไหม <c oughs> ในเมื่อความสงสัยเกิดขึ้นอารมณ์ดวงหนึ่งก็เกิดขึ้นว่าจะยุ่งทำไมนะทำไมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโลก เราถ้าติดอยู่ในภาวะของโลกเราก็ไม่สิ้นทุกยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัตฏะเราคนรจะวางอารมณ์เสียไม่ควจะยุ่งรู้ไปเชื่อไม่จะเรื่อง <c oughs> แต่ต่อมาอารมณ์หนึ่งมันก็เกิด <c oughs> อารมณ์หนึ่งมีความรู้สึกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามตามคติของโบราณ รู้ว่าจะเป็นอะไรไปจะได้ทราบว่าทองคำธรรมชาติมันก็เป็นโลหะประเภทหนึ่งซึ่งความจริงแล้วถ้าคนไม่นนยมมันก็ไม่มีค่าอะไรเป็นโลหะประเภทสีเหลืองแต่ความจริงสิ่งที่เป็นโลหะสีเหลืองไม่เท่ากไม่ใช่ทองคำก็เยอะไปเวลานี้เขาก็ทำกันได้สีสวยกว่าทองคำ แต่ว่าคนไปยอมรับว่าทองคำมีค่าสูงฉะนั้นทองคำจึงมีความสำคัญสำหรับโลกอยู่มากทุกประเทศถือทองคำเป็นสำคัญจะซื้อข้าวซื้อของกันก็ถือว่าต้องทองคำเข้าไปแลกเปลี่ยนก็เป็นนั้นว่าไอ้จิตตูวนั้นมันก็บอกมีความรู้สึกว่าควรจะรู้แต่ผมก็เก็บ อีกดวงหนึ่งก็บอกอย่ายุ่งเลยเนี่ยอารมณ์ของคนไม่เสมอกันนะคุณนะบรรดาท่านที่รับฟังในญา,าติโยมพุทธบริษัทฟังดูอารมณ์ให้ดีอารมณ์ดวงหนึ่งคืออารมณ์หนึ่งมันต้องการจะรู้ <c oughs> ไอ้ต้องการรู้ขึ้นมาแล้วความโลภมันจะมีไหมแต่ว่าผมขอยืนยันความโลภอย่างอื่นอาจจะมีมีแลือไม่มีก็ไม่ทราบ แต่ว่าความโลภเรื่องขุดทองคําไม่มีแน่ผมจะเล่าเรื่องเราเรื่องขุดทองคําของพระท่านหนึ่งก็ยาวเหยียะเกินไปขอเล่าเรื่องนี้ไปก่อนที่หลังท่านนึกได้ก็คุยเป็นวันนั้นก็ตัดอารมณ์ต่อมาหลังจากนั้นแล้วไม่นาน <c oughs> มันเป็นเวลาการประมาณเดือนเจ็ดเขาเรียกเขาเดือนเจ็ก็แล้วกันไอเดือนพฤษภาไม่ทุนานาไม่ต้องกันอะ เอาเดินแท้ๆเดินไทยแท้ๆคือเดินเจ็ดก็มีภารกิจไปดำเนินสะดวกคือไปบ้านคุณจะเลิมคงทองเธอนมนม์ประจําปีแต่ว่าเวลานี้ไม่ได้ไปมาสองสมปีแล้วไม่ไหวจริงๆอยู่ที่วัดนี่แค่ลงสอนก็มาฐานยังไม่ไหวถ้าเดินทางไกลขนาดนั้นก็จะแย่ใหญ่ก็ต้องงด ไปบ้านคุณจะเหลิมคงทองแล้วก็เลยไปจังหวัดชุมพรไปที่อำเภอท่าแสะน่าโคเชตเขาเรียกอำเภอท่าแสะนะแล้วไปหมู่บ้านกใกล้ซึ่งหมู่บ้านไม่โตตัวปล <c oughs> าคันก็ไม่โตไปที่นั่นเขาก็มีการเรียกว่ามีการไหวประจำปีทำบุญประจำปีกัน นั่นแปลเพณีการทําบุญประจําปีเพื่อความอยู่ปสุขก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เทวดาไหว้พระเป็นของธรรมดาของคนแต่ว่าคนจะคิดว่าไหว้เทวดาเป็นของไม่ดีเป็นเรื่องของท่าน <c oughs> แต่ว่าจงอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้านาน,นุสติสิบประการในพระกรรมฐานมีเทวดานุสติการนึกถึงความดีของเทวดาไว้ด้วย ฉะนั้นผมจะงเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาทำไม่ผิดเวลาที่เขาบูชากันเขาก็นิม,มนต์ผมไปมั่งผมก็ไปในเมื่อเขานิม,มนต์ไปมันก็ไม่เสียหายอะไรเขานั่งก่อนนี่เขาจะไหว้ศาลเขาจะไหว้เทวดาเขาก็ไหว้พระก่อนผมก็นึกในใจว่าผมเป็นพระดีพอที่เขาจะไหว้แล้วอย่างก็ไม่สาร เขาผมเองไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นคนดีการหนาที่เขาไหวเขาบูชาเขาสวดกันมันก็ใช้เวลา <c oughs> ใ้เวลาที่ต้องใช้เวลาเช่นนานอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าวิธีกรรมเขาจะเสร็จผมก็ไม่มีเวลาจะคุยกับใครเขาวุ่นวายกันอยู่พวกก็นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเวลานั้นมีความรู้สึก ว่ามีเทวดาสี่องค์เรื่องเทวดาเนี่ยผมเชื่อสี่องค์ท่านประกาศตัวท่านท่านบอกว่าองนี้คือท้าวเวสุวรรณองนี้ท้าวทศรสอง์นี้ท,าท้าววิรุลหอนี้ท้าวาวิรุลปักเป็นท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านมาท่านก็ถามบอกว่า <c oughs> ถ้าคุณเจ้าสงสัยเรื่องปลาทะเลทรัพย์ใช่ไหม เรื่องปลาในทะเลซรัพย์มันเป็นอย่างนี้คนมีหนองอยู่หนองหนองใหญ่มีน้ําตลอดเวลามีปลาชุมมากเป็นที่หากินของชาวบ้านเลี้ยงชาวบ้านได้ดีแต่ว่าปลาเธ่ตั้งใจเลี้ยงไม่ตั้งใจเลี้ยงผมก็ไม่ทราบาแต่ว่าชาวบ้านก็ไปจับมากินก่ต่างคนก็จับกันมาแค่พอกินไม่ซื้อไม่ขายวันหนึ่งท่านผู้มีสตังค์ไปทําไรไปทําสวนทุเรียนที่นั่น ในระหวังความร่ํารวยจากหน้องใหญ่ที่มีปลาม,มากปลาชุมและเกินผมเดินผ่านไปเห็นแต่ว่าพอเอาเครื่องสูบสน้ํากัวเย่เสร็จหลายเครื่องกว่าน้ำายะแห้งกว่าจะเวลาก็ยงใกล้ค่าค่าแล้วไม่ใช่ใกล้ค่าเป็นการค่าเลย <c oughs> ต่างคนต่างเห็นปลามากมายคิดว่าวันพุวกนี้เถอะทุกคนตั้งแคมป์ล้อมมาใครมาเอาไม่ได้แน่ เรามาแต่ว่าพอตอนเช้าปลายกบปลาหายหมดเหลือปลายอยู่สามตัวน้องนั้นไม่รู้ไปไหนแล้วก็มีนายบุญสมเจ้าของบ้านเคยไปที่ท่าไปที่ถ้ำปลาถ้ำปลาเขาเล็กๆต่ำๆเป็นถ้ำลงไปเธอบอกมันมีมีพโพรงลงไปเคยไม่ไปองค์ต่อไปเห็นน้ําน้ํากว้างขวางมากไม่รู้ไปถึงไหนเธอเคยทําแพรยกกล้วย ลอยไปไม่รู้ว่าที่สดไปที่ไหนกว้างขวางมากอันนี้พอเธอไล่ฟังผมก็สงสัยเรงนี้ว่าไอทะเลน้ําจืดอยู่ที่ใกล้ทะเลน้ําเค็มแล้วก็บริเวณนั้นมีปลามากเธอบอกปลามากมายเหลือเกินปลามาจากไหนอยู่ได้ยังไงอันนี้แปลกใจใต้ดินเรื่องนี้สงสัยท่านธรรมราชนหนึ่งที่ทีนท่านให้นามว่า,ทาเทวสุวรรณ ว่าโดยคุณเจ้าสงสัยนะทะเลทรัพย์ใช่ไหมผมจะพาไปดูรวมความแล้วท่านก็พาไปดูตามความรู้สึกว่าตามความรู้สึกมันฝันว่าท่านไปไหนก็ไปด้วยกันลงไปดูโอ้ทะเลทรัพย์เขาเรียกทะเลถูกแต่ว่าความจริงที่เขาเรียกทะเลทรัพย์มันเป็นหนองน้ําใหญ่แต่ไม่ใหญ่ท่าปริมาณเขาน้ำน้ำจริงจริงภายในนั้น มันกว้างขวางมากมายบ้างปลาตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดหนักใหญ่ขนาดโลมานี่ก็มีเยอะผมไปพบปลาหมอตัวหนึ่งปลาหมอแล้วเนี่ยปลาหมอตาหนาแล้วเนี่ยโอ้โหใหญ่เหลือเกินจะจะเทียบกับเรือพายกับเรือหมูขนาดใหญ่แล้วถ้้งอาชี้ดูฝูงปลาหมอก็มากปลาตะระมากปลาช่อนปลาสะดุกก็เยอะแยะปลาเข้า โอมันใหญ่ใหญ่จริงๆยังนึกในใจว่าปลาพวกนี้ต้องมีอายุปเป็นเป็นสิบหรือเป็นร้อยปีก็ยังนึกดีใจว่าเธออยู่สถานที่นี้ปลอดภัยเธอมากเมื่อผ่านจากที่นั้นไปแล้วเธอก็พาเรื่อยไปขึ้นจากทะเลตะเลใต้ดินขึ้นไปช่วน,นระหว่างภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมันยาวเหยียดอยู่เหนือพื้นที่ที่พัก เป็นภูเขายาวมากข้างในเป็นถ้าใหญ่ยาวเหลือเกินแล้วในนั้นเป็นทองแท่งทองแท่งในความกว้างเขาความหนานะของแต่ละแท่งประมาณหนึ่งฟุตยาวจริงๆประมาณสามฟุตแต่ละแท่งแล้วกว้างจริงๆก็ประมาณฟุตเศษๆวางเปลี่ยงเป็นตับเป็นกระแพงสูงเหนือหัวพวกเปนไ,ไหน ความสูงจริงๆประมาณ10เมตรวางเรียงจริงๆนับเป็นแถวได้10บแถวได้ยาวยาวเกินแถวนะยาวเกินครึ่งกิโลเมตรเป็นทองแท่งมหาศาลพวกก็ตกใจต้องถามทองอะไรอาถามทาวท่านเวสุวรรณว่าทองอะไรมาอยู่ที่นี่แลวใครนํามาเก็บท่านทานเวสุวรรณไม่ทันยะตอบก็มีเทวดาสององค์เป็นเจ้าหน้าที่รักษา เป็นเทวดาชั้นเจ้าตุมหาราชแต่งตัวสีแดงประดับเพชรมาถึงตั้งใจยกมือไหว้ท้าเวสวรรณ์ท่านบอกท่านเขารับทองนี่เป็นทองสำหรับพระเจ้าจักรพรรดิถ้าใครเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มาต้องขนไปให้เขาถ้าใครจะนนำไปนั่นํำไปไม่ได้นะครับท้าเวสวรรณ์ท่านก็บอกว่าฉันพาพระท่านมาดูฉันได้มาเอาล็อกมันไปคนทองของเธอ เทวดาทั้งสองคนยกมือไหว้ท่านท้าเวสวร์แล้วก็หลีกไปท่านท้าเวสวรณท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันครับในเมื่อเย้าของก็ห่วง <c oughs> ผมพาพระคุณเจ้ามาชมว่าไอ้รั์ใต้ดินมันมีมากมากกว่านี้เยอะเราก็ไปที่อื่นดีกว่าเขาห่วงแล้วก็ไปท่านก็พาไปความรู้สึกว่ามันไปใต้ดิน ไปเจอเท้าอีแหล่งหนึ่งโอ้โหคราวนี้ไม่เคยไกลขึ้นมาทางเหนือจากบ้านนั้นตามถนนสายชมพรประจวบท่านเดินทางขึ้นมาประมาณ30กิโลเสร็จ,รจแล้วก็จะมีทางเดินออกไปถ้าเดินผิวดินออกไปจากถนนเส้นนั้นห่างประมาณไปกิโล ไปเจอแหล่งทองธรรมชาติมหาศาลเลยโอ้โหโไปกว้างใหญ่ไพศาลมากปริมาณเนื้อที่ที่ทองธรรมชาติกองอยู่น้นมันดูแล้วลร้อยไร่เศษเกิดอถึงสองร้อไร่แล้วกองอยู่หนาเป็นเม็ดทรายธรรมชาติจริงๆสวยสุขอารามแต่บรรดาท่านทั้งหลายจะพูดอะไรกันไม่ได้ในเมื่อสัญญาณบอกเวลาปรากฏหมดแล้วก็ต้องขอลากอน อเรื่องทองนึงเทอนี้ไว้ฟังกันในคัดเศษหน้าต่อไปสำหรับเวลานี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนและเพื่อนพิสุสมันเนณนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี